จี๊ยบอมรัตน์ค่ะ อดีตสสพรรคก้าวไกลค่ะ ก็ตรงนี้เนี่ยเรานั่งอยู่ที่ร้านอาหารที่เพิ่งเปิดนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรเนี่ยตรงนี้ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆนะหุ้นกับหุ้นกับผู้ช่วยในน้องบีมต้องปรากฏตัวไหม <laughs> ก็หุ้นกับผู้ช่วยเคยเป็นผู้ช่วยสสพี่ค่ะ แล้วก็เคยร่วมเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยนะคะ ต่อสู้ทางการเมืองกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเสื้อแดง ก็คบหากันมาเรื่อยๆ แล้วมาช่วยงานทางการเมืองด้วยค่ะ คราวนี้พอหมดสมัยก็เลยเออเรามาทำอะไรกันดีกว่าเพราะเขามีฝีมือในการทำอาหารพวกนี้มาก เวลาไปต่างประเทศก็จะมีปัญหากับเรื่องอาหารมากค่ะเขาไม่ชอบอาหารฝรั่งมักกะโรนีสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ทานเลยนะคะ ทานอาหารไทยกับอาหารจีนสองอย่าง ก็เป็นคนทานซ้ำๆนะ <laughs> คือชอบอะไรก็ทานอยู่อย่างนั้นแหละ อาหารที่ปรุงง่ายๆ บอกไม่ถูกว่าชอบอะไรก็เนี่ยแหละหมวดอาหารไทยอาหารจีน ชอบทานเราแยกแยกออกว่ารู้สึกแยกออกว่าอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยก็มีความสุขกับการรับประทานอาหารมากเป็นความสุขอย่างเดียวที่หาได้ง่ายๆนะคะมีแค่แอร์เย็นๆสบายๆแล้วก็มีอาหารอร่อยๆตรงหน้าก็รู้สึกเนี่ยเป็นความสุขมากๆแล้วเอ่อเมนูที่ดูธรรมดานะคะแต่ไม่ธรรมดานะชื่อดูง่ายๆค่ะเมนูเอ่อหมูยอทอดนะคะอร่อยมากนะคะสั่งตรงมาจากอุบลอร่อยคนมาทานก็ติดใจนะคะแล้วก็เป็นประเภทอะไรนะไก่ทีโบนจิ้มแจ่วนะคะทีโบนจิ้มแจ่วไก่ย่างหมักหุ่งแล้วก็ส้มตำถาด อาหารพื้นๆที่ทานได้ทานได้ทุกวันแต่ว่าวัตถุดิบดีนะคะแล้วก็ เอาใจใส่ในการในการปรุงค่ะ <laughs> ซอยหนึ่งหนึ่งสองใช่ เนาะสรุปมันเป็นเลขเลขมงคลหรือเลขไม่เป็นมงคลเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจพอดีหุ้นส่วนกันน้องบีมนี่เป็นคนเลือกทำเลเขาบอกว่าชอบวิวเพราะว่ามีทะเลสาบอยู่ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็เป็นร้านที่อาจจะเป็นร้านเล็กๆก็จริงแต่ว่าวิวเงินล้านนะคะมานั่งแล้วก็สบายใจมีที่จอดรถเยอะเออเออแต่พอมารู้ชื่อซอยก็ตกใจนิดๆเหมือนกันแหละ แต่มันมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะจะแก้ไขซอยก็ไม่ได้แก้แก้ไขชื่อซอยไม่ได้แก้ไขหนึ่งหนึ่งสองจะง่ายกว่า อ่ามีซาวด้วยนะ <laughs> อ่ามีซาวประกอบ